เลิกป้ายยาหนูสักทีได้ไหมเป่าตังหนูแฟบแล้วนะกลับมาพูดเกี่ยวกับการรักษาสิวเหมือนเดิมได้ไหมหยุดรีวิวสักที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 สิวเนี่ยเป็นสิวที่รักษายากที่สุดในบรรดาสิวทั้งหมดซึ่งเป็นสิวที่ไม่มีหัวสิวข้างในอ่ะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆอ่ะแปดเก้าเม็ดแล้วสิวเนี่ยคือน่ากลัวมากคือถ้ามันกินเนื้อข้างในจนหมดนะทุกคนทำให้เราเกิดหลุมสิวได้เลยเว้ยเอาเข็มมาเจาะเหรอก็ลองเจาะปุ๊บออกมาแต่เลือดซึ่งอันเนี้ยผิดมากเลยนะครับนะขึ้นสิบแปดบวกให้เลยนะก็เห็นรอยนูนแล้วมันเห็นเป็นรอยนูนแบบตุปุ่มตะป่ำเข้าใจปะที่มาของคำว่าตุ๊กแกคำว่าหนังคางคกของจริงที่คนเรียกกันอะเฮ้ยหัวสิวเป็นแบบเกือบสิบเมตรแบบเล็กๆๆๆโอเคต้องหาวิธีแล้วแหละหนึ่ง สวัสดีครับ Superthankky Channel ทุกคนต้องขอโทษต้องขอโทษต้องขอโทษหลายคนงงกันนะว่าขอโทษเรื่องอะไรวะหนูทำอะไรผิดวะหนูไปแฮกเฟซพี่ปะวะแล้วหนูไปแฮกไอจีปะวะไม่ใช่ทุกคน สองสามวันที่ผ่านมานะครับผมแต่มีโอกาสได้ดูคอมเมนต์เยอะมากสำหรับคลิปเก่าๆแล้วก็คลิปแบบสมัยนู้นเลยอะไรเงี้ยก็ไปเจอคลิปแบบเยอะมากที่แบบว่าขอบคุณแล้วว่าขอบคุณนะพี่แต๊กสิวหนูหายเพราะพี่เลยนะหนูใช้วิธีของพี่เป็นวิธีที่แบบว่าธรรมชาติจริงๆหลายๆคนอาจจะให้ใช้ตัวนั้นตัวนี้สิวหายแต่พี่เป็นคนเดียวที่รักษาด้วยวิธีธรรมชาติจริงๆนู่นนั่นเรารู้สึกว่ามีความสุขมากเลยแต่พอเลื่อนมาดูคลิปปัจจุบันคอมเมนต์ก็เปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงครับทุกคนพี่แต๊งเลิกป้ายยาหนูสักทีได้ไหมเป่าตังหนูแฟบแล้วนะพี่แต๊งครับป้ายยาหนักมากพอได้ไหมพี่หนูไม่มีผมไม่มีกันแล้วนะพี่แตงคะกลับมาพูดเกี่ยวกับการรักษาสิวเหมือนเดิมได้ไหมหยุดรีวิวสักทีสักทีสักทีที แต่โคตรตัวเองเลยนะเอฟเฟกก็ทำได้ รู้สึกผิดเลยอ่ะคือแตงไปดูคลิปว่าแตงเคยบอกโดยแบบเขาเรียกว่าประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะเป็นประสบการณ์ที่เคยทำมาเมื่อหนึ่งปีที่แล้วครับทุกคนหนึ่งปีนะว่าที่เราไม่ได้ทำคลิปแบบอย่างนี้มาเลยอ่ะจนเราลืมนึกไปเลยอ่ะทุกคนเข้าใจปะก็จะขอโทษจริงๆนะครับผม แต่วันนี้กลับมาแล้วครับสำหรับ Superthankky ที่จะมาบอกวิธีการรักษาสิวให้กับทุกคนนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็เหมือนเดิมนะครับแต่ธรรมเนียมนะครับผมก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาเหมือนเดิมว่าเป็นสิวอะไรกันบ้างเป็นสิวอุดตันเป็นสิวผดหนูหน้าหนูเป็นรอยแดงอะไรเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาช่วยกันโอเคเราวิธีกันแล้วนะอย่าขอโทษขอโทษขอโทษคือดีกันวันนี้นะครับผมคอนเทนต์ที่จะมาพูดวันนี้เกี่ยวกับเกี่ยวกับสิวตัวเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนเกี่ยวกับสิวเหมือนเดิมนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าสิวเนี่ยเป็นสิวที่รักษายากที่สุดในบรรดาสิวทั้งหมดสำหรับตัวแตนนะครับซึ่งเป็นสิวที่ไม่มีหัวแต่จริงๆมีซึ่งสิวที่ไม่มีหัวคือเป็นสิวมนๆที่ปูดๆเว้ยเหมือนหน้าปกคลิปเลยแต่ข้างในจะมีสิวข้างในอ่ะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆอ่ะแปดเก้าเม็ดตายเถอะ เออว่ะมีคนเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากซึ่งสิวเงี้ยเป็นได้หลายรูปแบบมากจริงทุกคนไม่ว่าจะเป็นโดนเหงื่อมาใช้สารสเตียรอยด์หมักหมมของแบคทีเรียเยอะมันก็จะเกิดสิวข้างแบบเงี้ยปูดๆขึ้นมาทุกคนแล้วสิวเงี้ยคือน่ากลัวมากคือถ้ามันกินเนื้อข้างในจนหมดนะทุกคนทำให้เราเกิดหลุมสิวได้เลยเว้ยต่อไปนะครับเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแตงนะสมัยนู้นเนี่ยที่เราเป็นเนี่ยช่วงมหาลัยนะครับทุกคนที่แตงเป็นสิวปูดๆเงี้ยคือขึ้นทางหน้ามันเป็นเลเวลสามของการเกิดสิวแล้วเลเวลหนึ่งคือสิวแบบเม็ดเล็กๆที่เป็นคล้ายผดๆสองคือ ผดผดพวกนั้นอ่ะมันกลายเป็นหนองขึ้นมาเว้ยทุกคนแต่เป็นหนองที่มีหัวนะเลเวลสามคืออย่างเงี้ยคือเป็นสิวที่แบบเป็นมนมนมนนูนแล้วมีหนองเล็กๆๆข้างในอ่ะซึ่งเราไม่ get ไว้ตอนแรกอ่ะเราก็ส่องกระจกปกติโอเคสิวนี้กดได้กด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 ตั้งกดสิวทุกเม็ดที่กดได้จริงๆเฮ้ยเชี่ยกดแล้วสิวหายว่ะเออทำไมกูไม่กดสิววะไม่พูดถึงคนที่ไม่กดสิวแล้วกันนะครับเพราะอาจจะวิธีที่ไม่กดสิวแล้วมันหายก็อาจจะเป็นวิธีของเขาจริงๆที่เขาใช้แล้วหายจริงเขาก็มาแชร์นะแต่แต่เป็นคนหนึ่งที่ต้องกดสิวเท่านั้นจริงๆว่ะผมแต่วันนี้มันไม่ที่ทำไมดีวะเม็ดนี้มันปูดมันกดไม่ได้จริงๆว่ะแล้วแต่งหน้าคือมันไม่เนียนเว้ยคือคนที่เป็นรอยแดงสิวเวลาแต่งหน้ามันจะมีความเนียนแต่เนี้ยกูพยายามกบกบกบมันก็ไม่เนียนมันก็เป็นสิวอยู่อย่างนั้นเว้ยแต่ก็แบบเอาไงดีวะเอาเข็มมาเจาะเหรอก็ลองเจาะปุ๊บออกมาแต่เลือดซึ่งอันเนี้ยผิดมากเลยนะครับนะขึ้นสิบแปดบวกให้เลยยี่สิบบวกหรืออะไรก็ได้คือขึ้นคำเตือนมาให้เลยดีกว่าเออว่ามันเป็นสิวที่มันกดไม่ได้แต่เราพยายามเข็มไปแทงอ่ะแล้วเราแทงไม่เป็นอ่ะมันเลือดออกทุกคนมันก็เลยเครียดมากเครียดมากเครียดมากไม่ทำไงตอนนั้นพูดตรงว่าหน่อยมากว่าแบบทำไงดีวะเราใส่แมสอ่ะสิวปูดแบบอย่างเงี้ยปูดปูดปูดตรงร่องตรงร่องตาคือปูดแบบปูดมากเลยทุกคนทำอะไรไม่ได้จริงผ่านแล้วกูไปกินข้าวก็ถอดหน้ากากไม่ได้กูแต่งหน้าก็เห็นรอยนูนแล้วมันเห็นเป็นรอยนูนแบบตุปุ่มตะป่ำเข้าใจปะที่มาของคำว่าตุ๊กแกคำว่าหนังของของจริงที่คนเรียกกันอ่ะเนี่ยแหละกูเป็นเลยจ้ะแต่รู้สึกว่าโอเคต้องหาวิธีแล้วแหละหนึ่งลองเอาคิดให้เอ็มมาแต้มก่อนคิดเอ็มคือยาฆ่าเชื้อนะทุกคนมันแต้มก่อนปุ๊บหัวไม่ขึ้นน้ำยาที่เป็นตัวดันสิวเช่นเบนแซกมาทาเฮ้ยขึ้นว่ะแต่ขึ้นน้อยมากไงดีวะมันไม่ได้จริงพยายามกดแล้วจะบอกว่าถ้าสิวแบบนี้นะถ้ามั่นใจจริงว่าจะมีหัวสิวอย่าเค้นออกถ้าเค้นออกปุ๊บเงี้ยอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บเป็นรอยเล็บเป็นรอยที่กดสิวและยิ่งอักเสบยิ่งปูดยิ่งบวมคราวเนี้ยคุณพังไปใหญ่เลยหนึ่งคือมีสติก่อนเลยและต้องขึ้นเป็นคนพบเว้ยวันนั้นคือมันมีสิวอะที่เป็นหัวหนองขึ้นมาบริเวณที่เป็นหัวเหมือนกันเว้ยทุกคนมันขึ้นแบบมันขึ้นซ้อนขึ้นมานิดนึงอะแต่ก็โอเคหายาแต้มสิวที่มีอยู่ติดบ้านตอนนั้นอะไรก็ได้นะต้องพูดเลยกล้าพูดเลยว่าอะไรก็ได้เลยแต้มตึกนะตอนนั้นนะแต้มปุ๊บอีหัวนั้นอ่ะมันมีหัวขึ้นมาเว้ยแต่ก็รู้สึกว่ากูแพ้เหรอวะแพ้ใช้แต้มสิวเหรอวะก็เลยไม่ใช้แต้มสิวตอนนั้นไปแต่มีหัวขึ้นมาใช่ไหมอีเราก็กดออกเลยจ้ะกดกึบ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 ออกมาช้อนหนึ่งอันนี้คือความคิดที่อาจจะผิดนะทุกคนนะขอโทษก็เลยนะกูใช้แต้มสิวตรงนี้แต้มปุ๊บหัวสิวขึ้นเลยว่ะเอ๊ะหรือลองดูดีก็ลองใช้แต้มสิวเนี้ยแต้มปุ๊บพอตอนนั้นมันแห้งไว้ทุกคนเอเรียมันแห้งแล้วมีหัวสิวขึ้นมาจริงๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อคือไม่รู้ถูกหรือเปล่าแต่ตอนนั้นอะลองเจอแต้มสิวอะแต้มแม่งหมดเลยเว้ยทุกจุดอะที่มีหัวสิวมันปูดปูดนูนๆอะมันอาจเป็นอาการแพ้หรือเป็นอาการไม่ได้แพ้ก็เรียกเป็นอาการระคายเคืองที่แบบทำให้แบบมันเกิดอาการอักเสบขึ้นมาแต่มันมีหัวให้แตงเว้ยเพราะตอนนั้นคืออยากให้มีหัวแค่นั้นพอเลยมันผิดนะทุกคนมันผิดนะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นทางออกของแตงอย่างเดียวเลยตามร้านหมอร้านหมอเขาจะให้แบบใช้เบนแซกหรือว่าใช้พวกเกิดการดันสิวขึ้นมาแล้วก็กดออกเลเซอร์ออกอะไรเงี้ยแล้วแต่แต่เนี่ยคือวิธีของแตงจริงที่อาจจะผิดแต่ลองดูก็ไม่รู้เหมือนกันนะทางเลือกของเป็นสิวจริงรู้สึกว่ามันมีน้อยนะแตงก็เลยแบบทำอย่างนั้นไปเลยเออพอตอนนั้นมันมีหัวสิวปุ๊บแตงก็เลยเอาเจลแต้มสิวแต้มขึ้นมาแต่วันนั้นน่ะมันแห้งไว้มันแห้งตอนที่มีหัวสิวขึ้นมาทำไมมันแห้งจังเลยวะอ่ะทุกคนนึกภาพตามนะนี่เป็นหน้าเราหัวสิวที่ปูดๆขึ้นมาเป็นวงกลมใหญ่ๆอย่างนี้แล้วในวงวงนั้นอ่ะมันมีหัวหัวสิวขึ้นมาเป็นหัวเดียวนะแต่เราพยายามกดออกมันไม่ออกแต่มันแห้งเพราะเราใช้เจลแต้มสิวแต้มไงมันแห้งก็ลิ้นตัวเองอะเจ็บมากอ๋อ เฮ้ยอร่อยปะ ให้ไปหัวสิวนั้นอะมันก็ลองแบบค่อยแบบแกะๆออกมาเว้ยพอเปิดมาช็อกนะคือแบบเฮ้ยหัวสิวเป็นแบบเกือบสิบเมตรแบบเล็กๆๆๆขนลุกเป็นสิวเล็กๆๆหมดเลยทุกคนตอนนั้นตกใจมากว่าเฮ้ยขนขนคอลุกเป็นแบบ เล็กๆเงี้ยแล้วตอนก็แบบกดออกไงด้วยทุกคนก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยแล้วตอนก็อย่างเงี้ยปึกอันนี้คือหัวสิวมันใหญ่อย่างงี้นะหัวสิวมันขึ้นมาเหมือนแบบเบลขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบมัน ขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยทุกคนมันออกมากันเลยลึบแล้วก็เป็นรูรูแดงๆอะหมดเลยเว้ยแล้วก็แบบ เป็นอะไรอะ ชิบหายแล้วนี่กูเป็น advance advance สิวแบบเป็นสิวแบบสิวธาตุติเหรออติของสิวเหรอหรือว่าเป็นแบบสิวธาตุไม่ตายอย่างเงี้ยเหรอลองดูเม็ดอื่นปรากฏเม็ดอื่นอ่ะเป็นเหมือนกันหมดเลยเว้ยทุกคนแล้วก็เลยเอา cotton bud ค่อยๆแบบกดกดกดจะบอกตอนนั้นสารภาพเลยว่าแดงข้างหน้าจริงทุกคนแบบเป็นจุดแดงๆๆๆๆๆเต็มทั้งหน้าเลยเว้ยพอพอหลังจากที่กดสิวเสร็จปุ๊บต้องก็ใช้น้ำเปล่าทุกคนในการล้างล้างออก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 ตอนนั้นน่ะแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยว่าอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในหอใส่แมสตลอดเพื่อนเนี่ยจะซื้อแม็กให้เป็นแพ็คแพ็คอย่างนี้เลยเพื่อนทั้งอะโชคดีต้องเจอเพื่อนดีมันแทบไม่รอตั้งเลยทุกคนเป็นแพ็คอย่างนี้เลยทุกคนเป็นเป็นแพ็คแบบเยอะมากแต่ก็ใส่แมสก่อนโควิดอีกนะคืออัพเขาเรียกว่าอะไรแฟชั่นยิ่งกว่าโควิดอีกนะโควิดอะใส่มาใส่แมสตอนหลังๆแล้วนี่ใส่แมสก่อนโควิดเลยจ้ะใส่แมสปุ๊บใส่แมสตลอดกลับมาปุ๊บกดน้ำเปล่าออกปุ๊บกดน้ำเปล่าหลายคนคิดว่าตลกอะไรปะเนี่ยไม่ใช่น้ำเปล่าหลายคนที่เพิ่งมาดูคลิปตอนนั้นแต่จะบอกว่าคนที่คลิปตอนเนี้ยรู้จักแตงเพราะแตงก็ใช้น้ำเปล่าจริงๆถึงตอนนี้แตงจะขายเจลล้างหน้าของแตงเองอยู่นะทุกคนแต่แตงกล้าพูดว่าตอนนั้นแตงไม่ได้ใช้อะไรเลยจริงๆใช้แค่น้ำเปล่าจริงๆแล้วตอนนั้นต้องใช้ทิชชู่ของคลินิกซึ่งทิชชู่ตอนนั้นยังไม่รู้จะสำลีซับซับซับมัดผมจบมีเรียนเช้าใช่ไหมตื่นเช้าไปเรียนปุ๊บเรียนเสร็จปุ๊บอย่ามือจับหน้านะถึงปุ๊บรีบถอดกันเลยล้างล้างน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่ามัดผมจึ๊บเอาเอาทิชชู่คลินิกซับซับซับจบอยู่อย่างเงี้ยทุกคนวน loop อย่างเงี้ยการกินของมันของทอดไม่แตะเป๊ปซี่อะไรไม่แตะไม่กินของหวานไม่กินน้ำตาลกูอยากเป็นสิวก่อนที่กูจะแบบใช้ชีวิตในมหาลัยไม่อยากแบบเป็นสิวให้มันจบเข้าใจปะมันยังพอมีเวลาเว้ยเอาสู้ทำอย่างนั้นวนๆไปปรากฏว่าสิวมันดีขึ้นนั่นจะบอกว่าจริงๆมีเทคนิคนึงคือแต่ก็ใช้ครีมได้เอ็มทุกคนแต้มเข้าไปในพวกสิวที่เป็นเล็กๆๆๆนั้นนะบ้างแต่ตังกล้าพูดนะว่ามันแบบมันช่วยได้นิดหน่อยจริงๆอ่ะพอมันแสบปุ๊บบางเม็ดมันขึ้นมาเว้ยแต่พอใช้น้ำเปล่ามันไม่มีการระคายเคืองเว้ยเหมือนเนื้อมันถูกสร้างขึ้นเร็วมากอ่ะนึกถึงคนคนล้มอ่ะเป็นแผลปุ๊บเนื้อมันสร้างเร็วใช่ปะเหมือนกันเลยไม่ใช่เลยเว้ยแล้วตอนนั้นอ่ะใช้น้ำเย็นอ่ะน้ำแข็งอ่ะถูหน้านะทุกคนนะแล้วก็ใช้สำลีอ่ะชุบน้ำแข็งอ่ะแบบไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็มาประคบหน้าให้รูขุมขนมันกระชับแล้วก็สร้างเนื้อเร็วที่สุดอ่ะแต่อย่าเพิ่งทำตอนที่มันเป็นแบบกดใหม่ๆนะมันจะเป็นริ่มเลือดได้ปล่อยไว้แบบนึงแล้วก็ใช้ประคบประคบแล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าแค่นั้นเลยจริงๆเว้ยทุกคนพอไม่แค่นั้นเลยแล้วหน้ามันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆไม่ทิ้งหลุมสิวนะครับหน้าดีขึ้นเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองถึงมีคนเมนตั้งเยอะมากว่าพี่แจ๊คทำไงดีไอ้สิวปูดเงี้ยมันถึงจะหายคือไม่ค่อยอยากเมนว่าใช้เจลแต้มสิวสิหรือใช้อะไรที่เราใช้แล้วแบบพูดอย่างนี้มันแบบมันไม่ดีอ่ะแต่นี่คือแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองแล้วกันเนาะเจลแต้มสิวแต้มปุ๊บมันขึ้นมาเลยเว้ยทุกคนทุกวันเนี้ยเป็นเลยถ้าปูดปูดปุ๊บเอาละเจลแต้มสิวแต้มเลยพอกพอกไปเลยหนาๆปุ๊บอีกวันหนึ่งสิวมีหัวปุ๊บแล้วกดออกต้องจบเลยแค่นี้จริงๆทุกคนแล้วได้บอกว่าคนที่เป็นสิวส่วนใหญ่จริงๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าโหยเฮ้ยเอ้ยสิวนี้หมดปัญญาแล้วโอเคกูปล่อยหรือบางคนกำลังยอมรับกับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่คือโอเคเป็นสิวใช่ไหมโอเค กูปล่อยการเป็นสิวแล้วแต่ต้องไม่อยากให้ปล่อยนะต้องเชื่อว่าต้องเคยเห็นนะคนที่กำลังรณรงค์ว่าอยากให้คนที่เป็นสิวและไม่เป็นสิวอะอยู่ร่วมกันแบบธรรมชาติเขาเรียกว่าอย่าไปดูว่านั่นคือสิวแต่นั่นคือสิ่งที่ออกมาจากใบหน้าเราแต่ต้องกลับมองต่างนิดหน่อยนะว่ามันไม่ใช่ปะวะอย่างปานแดงปานดำหรืออะไรเงี้ยรู้สึกต้องไม่ได้มองเขาแปลกประหลาดนะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมองเป็นแบบว่าเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่เรามองว่ามันคือสิ่งที่แบคทีเรียมันคือมันคือแบบเขาเรียกว่าอะไรมันคือสิวอะเข้าใจปะเออมันคือสิวอะแล้วจะเรียกว่าเราแบบเราก็ไม่ได้สบายใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะเข้าใจปะทุกคนเออยิ่งเป็นสิวนูนๆมันแต่งหน้าไม่เนียนเออแต่ก็เลยแบบว่าก็อยากจะมาแชร์บอกทุกคนว่ามึงขอโทษขอใช้คำมึงนะเราเราสนิทกันแล้วนะทุกคนเราสนิทกันนะมึงไม่ต้องไปกลัวเว้ยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยหนูหนูทำหนูเป็นอย่างนี้ไม่ได้หนูทิ้งรอยแดงเยอะพี่แจ๊คหนูเป็นสิวของหนูเนี่ยมึงไม่มาสนใจรู้ป่ะใหม่เหมือนเนี่ยเหมือนแตงอะโอเคกูกดสิวปุ๊บภารกิจกูเสร็จแล้วใช้ใช้ทิชชู่ปุ๊บใส่เสร็จปุ๊บจบกลับไปจบกลับมาโอเคนอนอดทนหน่อยใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งไปมองอย่าเพิ่งไปฟังเสียงคนรอบข้างต้องกล้าพูดนะว่าถ้าคุณไม่กล้ากินข้าวข้างนอกคุณไม่แปลกถ้าคุณไม่กล้าเปิดแมสเจอคุยกับคนคุณไม่แปลกถ้าคุณไม่กล้าอย่างเงี้ยคุณอย่ามองว่าสิ่งนั้นแบบมันเป็นโชคชะตาที่มันไม่ดีเว้ยกูไม่อยากเปิดอะยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาไม่ถึงเวลาแต่เรารู้ว่าเวลาเราต้องมาถึงแตงเคยออกไปข้างนอกทุกครั้งไม่เคยที่จะไม่ใส่แมสเพราะกูไม่มั่นใจตัวเองมันไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่าเราเป็นสิวเว้ยไม่เป็นเราไม่เข้าใจจริงๆแต่พอวันนึงปุ๊บเราเริ่มโอเคแล้วโอเคกูต้องเริ่มกูต้องเริ่มที่จะไปเริ่มที่จะเผชิญหน้าเราต้องตั้งไว้นะว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะไม่กล้าเจอคนหรือไม่กล้าเผชิญหน้ากับใครแต่ต้องตั้งไว้ว่ามันต้องไม่ใช่ตลอดด้วยเหมือนกันพอตัดสินใจว่าโอเคมันมันจบแล้วตั้งถอดแมสปุ๊บออกไปจากบ้านครั้งแรกคนมองหน้าเราเพราะหนึ่งไม่เคยเราถอดแมสสองคือแบบเราไม่มั่นใจเราจะรู้สึกว่าที่นั่นมองเราไอ้นั่นไม่มั่นใจไม่กินข้าวกินข้าวกูก้มอย่างเงี้ยก้ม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 ไม่ให้มองใครเลยต้องพูดตรงตอนนั้นอ่ะแทบจะกลายเป็นเหมือนคนหยิ่งไปเลยที่แบบไม่อยากมองใครไม่อยากเจอใครจริงๆทุกคนปาร์ตี้ก็ไม่กล้าเข้าไอ้ที่เป็นตอนคืนโอเคกูไปได้แต่ตอนเช้าไม่นะต้องจะไปสักที่สักที่หนึ่งมึงคนนั้นอยู่เปล่าคนนี้อยู่เปล่าเหมือนคนที่กูจะชอบแบบคุยไม่มีสิทธิ์ชอบเลยมันมีเยอะที่แบบว่าเราชอบคนนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ที่หน้าตานะเราชอบคนที่จิตใจแต่มึงเชื่อเหอะเราอะยังชอบคนหน้าตาดีเลยและคนที่ไปเป็นแฟนกับคนที่แบบว่าต้องไม่ได้ว่านะอาจจะชอบคนแบบเป็นสิวกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกูไม่ได้แคร์คนที่อ้วนหน่อยกูไม่ได้แคร์คนผิวสีหน่อยกูก็ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้แคร์จริงแต่ว่าเขาต้องได้ผูกพันหรือได้เจอกันได้คุยกันก่อนเว้ยเขาถึงจะเข้าใจเข้าใจปะซึ่งถ้าเกิดการที่เราจะไปชอบคนคนหนึ่งอะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปคุยกับเขาได้เว้ยถ้าเราไม่ได้สนิทกับเขาด้วยปะเราก็จะถูกตัดสินโดยที่แบบไม่ได้เริ่มไม่ได้ไม่ได้พยายามอันนี้มองในมุมคนแบบทั่วไปนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสู้กับมันเว้ย fight มาสักทีนึงว่าโอเคมามึงมาเล่าเลยตอนนี้มีนวัตกรรมมากมายเช่นไม่ใช้ทิชชู่คลินิกแล้วใช้สำลีของเอเม่ใช้เจลหน้าต้องใช้ต้องเนี่ยใช้เจลอินโนอยู่อ่อนโยนมากๆต้องใช้อยู่เพราะว่าตอนนี้มันมีอะไรที่มาทดแทนอะไรอย่างในตอนนี้ที่เราไม่มีได้ที่เล่าตอนนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนทำตามนะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำจริงๆอะไรที่มัน adapt ได้ทุกคนลองมา adapt ดูแล้วทุกคนมาช่วยแชร์นะขอบคุณแทนทุกคนมากๆจริงที่ช่วยในคอมเมนต์ว่าพี่แตงหนูใช้วิธีนี้แล้วหายพี่แตงเลเซอร์ที่นี่สีดีพี่แตงใช้ตัวนั้นสิไอ้นี่เราดีแต่ขอร้องว่าอย่าเพิ่งมาแบบว่าหนูใช้ครีมตัวนี้ค่ะสิวยุบเลยซึ่งเนี่ยอย่าเพิ่งขอวิธีธรรมชาติธรรมชาติที่เห็นผลจริงๆก่อนนะครับผมคุณต้องเข้าใจด้วยว่าใจเขาใจเราอะเนาะทุกคนเนาะยังไงก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอยากให้ทำคลิปสิวอะไรอีกหรืออยากให้ทำแบบรูปแบบไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยกันทำให้สิวหายเราจะมาช่วยกันรักษาสิวอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีคลิปใหม่ๆมากขึ้นให้ทุกคนได้ ติดตามกันต้องเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามช่องแตงอะหลายคนที่สิวหายแล้วก็หายไปเลยก็มีนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรือบางคนที่แบบว่าสิวไม่หายรักษาอยู่ก็มีหรือคนที่ซื้อสินค้ารีวิวตามแตงที่ตั้งรีวิวไว้มีอยู่เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมากจริงที่สนับสนุนกันนะน้องรจนาน้องพีติวอุ้มโอ้ยหลายคนมากเลยที่ไม่เอ่ยชื่อเยอะมากจริงขอบคุณมากจริงที่แบบยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่อ่ะคือตั้งทุกวันนี้ทำ YouTube เพราะว่าคนพวกนี้จริงๆนะมันแบบมันมีกำลังใจโคตรๆเลยใครจะมองว่าแบบแหมมึงเฟกมึงพยายามมันมีความใจจริงๆคนมีความสุขมากจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณให้แตงตรงเนี้ยทั้งนั้นแน่นอนต้องให้คุณแน่นอนเราช่วยๆกันนะทุกคนนะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนก็อาจจะไม่เป็นตลกเหมือนเดิมหรือไม่อะไรแต่เป็นประสบการณ์ที่อยากจะแจ้งจริงแล้วก็อยากทำคลิปสิวแบบไหนอีกเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นคอมเมนต์ไว้เยอะนะครับคนแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยกด subscribe คลิปนี้ด้วยสำหรับวันนี้ bye bye ทุกคนเจอกันนะครับเป็นสิวอ่ะทุกคนเป็นได้ก็หายได้ Superthankky บ๊ายบาย